สวัสดีครับ มาพบกันกับวันจันทร์นะครับ เรามาเตรียมอาหารกันนะครับ ตอนนี้กำลังทำการต้มน้ำซุปพร้อมที่จะนำวัตถุดิบลงไปแล้วนะครับ ใครรู้ว่าเมนูวันนี้คือเมนูอะไรนะครับ เฉลยเลยก็แล้วกัน เมนูเราก็คือมะระยัดไส้ครับมะระยัดไส้กันเลยนะครับ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ นี่มะระเราได้ประมาณ9ถึง10 ชิ้นเลยนะครับ9ถึง10 ชิ้นกันเลยทีเดียวนี่ครับ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กครับ เมนูของเราเองทำเองอย่างนี้กันเลยครับ ใหม่ๆสดๆกันไปเลยนะครับ อร่อยอร่อยกันเลยนะจ๊ะนี่ครับ นี่พอดีกับกระทะนะครับ เหมือนเราวัดกันมาเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็รอมันเดือดแล้วครับพี่น้องครับ มะระยัดไส้ฝีมือคุกกี้เองครับ แซ่บไม่แซ่บไม่รู้ครับ แต่รู้อย่างเดียวว่าต้องกินให้หมดนะครับ ต้องทานให้หมดครับ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการนำเอามะระลงไปนะครับ ถ้าน้ำไม่เดือดไปต้มมะระมันจะขมนะครับ นี่คือเทคนิคในการต้มมะระให้อร่อยไม่ขมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอดูรอชมผลงานเรานะครับ นี่แหละครับผลลัพธ์ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยครับ ต้มมะระนะครับ น้ำซุปใสๆแบบนี้เลยครับ มีหมูเยอะๆ เหลือใส่ผักนะครับ เดี๋ยวเราตอนจะทานเรามาอุ่นแล้วก็ใส่ผักอีกทีนึงครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ มาทานด้วยกันจ้า ครับมาดูผลลัพธ์ครับจากที่เราต้มครับ โอ้โห ดูก็ดูสิครับ
อร่อยไหมอร่อยด้วยครับ
ครับ